สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน ก็ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วใช่ไหมทุกคนเป็นยังไงบ้าง เดือนธันวาแล้ว เราเพิ่งจะสอบเสร็จ <laughs> ก็คือเป็นไทยแล้ว yes ในที่สุด หลังจากแบบว่า ช่วงที่ผ่านมาคือทำงานหนักมาก ปั่น paper หนักมาก <laughs> จนวันสุดท้ายจนวินาทีสุดท้ายก็ยังทำอยู่ ก็ตอนนี้มันก็ใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสแล้วใช่ไหมแล้วเราแบบว่าเป็นคนที่ชอบคริสต์มาส <laughs> แต่ว่าปีนี้เนี่ยอยู่บ้านก็เลยคิดว่าจะตกแต่งห้องสักนิดสักหน่อย แล้วเราก็ไปเห็นไอเดียใน IG อะไรเงี้ยที่เขาขายผ้าลายต้นคริสต์มาส รู้สึกว่าถ้าสั่งตอนเนี้ยยังไงมันก็ไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจว่าทำเองเลยดีกว่า ทำเองแบบว่ามันน่าจะ ได้แบบที่เราอยากได้ด้วยคือเราอะอยากได้แบบที่มันสามารถห้อยพวกของตกแต่งได้ แล้วก็อยากให้มันมีความฟูๆ มีความมีมิติอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำเองด้วยอุปกรณ์พวกนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> แล้วก็ไหนๆก็แบบว่าเพิ่งจะจบใช่ไหมปี 3 เทอม 2 ก็จะมาอัปเดตสักหน่อยว่า 3 ปีในจุฬาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สภาพการเรียน แล้วก็อัปเดตด้วยว่าที่เราเรียนไปเนี่ย เรียนอะไรไปบ้าง จะมาเล่าแบบเอกสเปน โทจิตวิทยา ตัวมหาลัยเอง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้ละกัน เราก็จะทำไปด้วย เราก็เล่าไปด้วยเนาะ อย่างแรกก็คือเราออกแบบเอาไว้ อันนี้เป็นแบบที่เราออกแบบเอาไว้ คืออยากให้มันมีความมีมิติอย่างที่บอก แล้วก็สามารถห้อย ornament อะไรพวกนี้ได้ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้ไหมพรม ทำเป็นเหมือนแบบตัว U หลายๆอันอะไรเงี้ย เพื่อว่ามันจะได้คล้องพวกของตกแต่งเข้าไปได้ อุปกรณ์อันที่2ก็คือผ้าเพิ่งไปซื้อมา อันนี้ประมาณ 50 บาท ผืนใหญ่อยู่นะ คือทุกคนสามารถเลือกขนาดได้ตามที่ต้องการเลย อันนี้ใหญ่มาก เข็มหมุดเนาะ เพราะว่าเราจะเอาไว้แบบยึดเอาไว้ว่าเราจะปักตรงไหนได้ อันนี้ยังไงก็ต้องมี เพราะว่าเราจะเย็บ ไหมพรมเนี่ย คือเราจะถักไหมพรมแล้วเราก็จะเย็บเข้าไปกับผ้า ดินสอ อันนี้แล้วแต่มีเลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อเลยอะคือจริงๆดินสอปกติก็ได้ แต่ว่าเรามีดินสอสำหรับเขียนผ้า ซึ่งก็ใกล้จะพังแล้ว <laughs> ใครรู้วิธีซ่อมน้องบ้าง คือตอนนี้ไส้เป็นแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้ additional มากๆ คือถ้าเป็นคนที่ถักโครเชต์อยู่แล้ว ก็มีเข็มโครเชต์แล้วถนัดก็ใช้ก็ได้ แต่อย่างเราอะ ไม่ถนัด อันนี้ของแม่ แค่แบบ เอา มือของเราเนี่ยทำได้ เดี๋ยวจะสอนว่าทำยังไง อุปกรณ์มีแค่นี้เลยสำหรับใครที่อยากจะทำ แล้วก็มีน้องแมวให้กำลังใจสักหน่อยชื่อมุ้ยน้ำซุ่ม ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะวาดภาพเอาไว้ใช่ไหมเราก็จะเอาผ้าของเราก่อน แล้วเราก็วาดลงไปเป็นไซส์ต้นคริสต์มาสที่เราอยากได้ใช่ไหม อยากได้ขนาดเล็กก็วาดเล็กอยากได้ใหญ่ก็ใหญ่ คือตอนนี้เราก็จบปี3เทอม1แล้ว แต่ว่าโควิดอะเนาะเราก็ไม่ได้ไปมหาลัย เอาจริงๆคือถ้าให้นับเวลาที่ไปง่ายกว่า ไปอยู่มหาลัยประมาณ ถึงปีมั้งปีครึ่งประมาณนี้ซึ่งเรียนมาแล้ว3ปี มันเป็นอะไรที่เศร้ามาก คือมันเสียดายตรงที่ว่ามหาลัยอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่เรามีอิสระมากขึ้น เราได้ทำอะไรหลายๆอย่าง แต่กลายเป็นว่า สุดท้ายเราก็อยู่บ้านเหมือนเดิม ไปไหนก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เสียดาย ยิ่งแบบถ้าปี1ปี2ที่เขาเพิ่งเข้ามากันอะก็คือ ไม่เคยได้ไปมหาลัยเลย อย่างรุ่นเราอะคือได้กลับไปมหาลัยบ้าง ได้ทำกิจกรรมบ้าง มันก็ได้เจอเพื่อนบ้างแล้ว ก็มีเพื่อนสนิทได้เจออาจารย์ ก็จะเล่าบรรยากาศทั่วไปได้ละกันว่า ตอนที่เราอยู่ที่มหาลัยเป็นยังไง คืออย่างมหาลัยเราอะส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่ากิจกรรมมันเยอะมาก มันจะมีทั้งแบบชมรมงานกิจกรรม เยอะอะหลายอย่าง แล้ว คือถ้าเราไปร่วมอะเราก็จะได้เพื่อนที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อนที่มหาลัยอะหลายๆคนก็จะรู้สึกใช่ไหมว่าจะมีแต่ เด็ก กรุงเทพหรือเปล่า เราจะทำตัวไม่ถูกหรือเปล่า เราเป็นเด็กต่างจังหวัด แต่ว่าพอเข้าไปอะ กลายเป็นว่าเด็กต่างจังหวัดอะ เหมือนจะเยอะกว่าเด็กกรุงเทพด้วยซ้ำที่จะเจอบ่อยๆคือเด็กเตรียมใช่ไหมเด็กเตรียมส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนั่นแหละที่ย้ายเข้ามาเรียนเตรียม ทุกคนก็น่ารักนะ เราส่วนตัวยังไม่เจอคนที่ถือตัวหรือว่าไฮโซแบบที่เราเข้าไม่ถึงนะ เพื่อนอินเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็น่ารักกันก็คุยกันได้แต่ว่ามันก็จะมีอย่างหนึ่งเนาะก็คือมหาลัยเราอะมันเป็นมหาลัยในเมืองใช่ไหม พวกค่าใช้จ่าย มันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าจะอยากประหยัดเนาะเรารู้สึกว่าอย่างเราอยู่หอในอะมันก็ประหยัดค่าที่พักไป ค่าเดินทาง รอบมหาลัยอะมันจะมีที่ hang out เยอะมาก มีแบบสวนร้อยปีที่เราไปบ่อยๆ แล้วก็มีคาเฟ่อะไรเงี้ยก็มีเยอะพิพิธภัณฑ์ คือมันเดินทางง่าย ความสะดวกคือเหมือนเดินทางไปไหนมาไหนง่าย ก็หลังมอมันก็จะมีแอมปาร์คซึ่งตรงนั้นอ่ะมันจะมีถนนบรรทัดทอง ซึ่งเป็นถนนที่มีอาหารเยอะมาก <laughs> อย่างหนึ่งที่เราชอบมากเกี่ยวกับมหาลัยก็คือ Facility เขามี Facility ที่ก็โอเคนะแบบตอบโจทย์ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยอย่าง ห้องสมุดก็มีคือห้องสมุดใหญ่มาก แล้วก็มีห้องชั้น2ที่มันแบบไม่ได้เป็นห้อง สมุดที่เงียบ <laughs> พอช่วงใกล้สอบเนี่ยมันจะเปิด 24 ชั่วโมง ทุกคนก็จะไปนั่งกัน ยิ่งเด็กหอในอย่างเรา แค่ 3 นาทีเดินไปถึงอะไรเงี้ย เราก็จะแบบไปอาบน้ำที่หอ แล้วก็กลับมาอ่านหนังสือต่อติวอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็นอนที่นั่นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกยิม มีสวนร้อยปีที่เราชอบไปนั่งที่แบบหลายๆคนน่าจะเห็นในคลิปก่อนๆเนาะ คือมันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็ตัวมหาลัยเองอ่ะก็ร่มรื่นดีนะ อย่างเราชอบต้นไม้เงี้ยเรารู้สึกว่าพอเดินในมหาลัยมันไม่เหมือนอยู่กลางเมือง แต่ว่าพอออกจากรั้วปุ๊บก็คือ <laughs> สยามเอยรถติดเอยมีรถป๊อปอะไรเงี้ยแบบคือมันเดินทางง่ายนะในมหาลัยแบบไปไหนมาไหน แล้วก็ดึกๆก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรขนาดนั้น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆคือศูนย์สุขภาพจิต คือจริงๆการปรึกษาทางจิตวิทยามันไม่ได้มีแค่ว่าเราต้องป่วย แค่เรารู้สึกไม่สบายใจอะเราก็ไปพบนักจิตปรึกษาได้แล้วแบบแล้วเขาก็มีบริการให้ซึ่งมันฟรี เราเคยไปอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆ ต่อไปก็คือ Gen-ed Gen-ed เนี่ยเป็นวิชาที่ ทุกคนจะต้องเรียน 4 ตัว 4 หมวด เราเรียนไปครบแล้ว 4 ตัว หมวดสังคมเราเรียนการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มนุษย์เราเรียนศิลปะเพื่อคุณภาพชีวิต หมวดวิทย์เราเรียนฮาลาล production เป็นเกี่ยวกับการผลิตสินค้าฮาลาลบริการฮาลาลอะไรเงี้ย สหเราเรียนสหศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท คือทุกตัวที่เราเรียนอะแนะนำหมดเลยนะ มัน get A ค่อนข้างง่าย แต่ต้องทำงานแล้วก็ เป็นวิชาที่น่าสนใจทั้งหมดเลย คือเราเรียนแบบเกี่ยวกับการพัฒนา ซึ่งเราเอาไปปรับใช้ได้อะไรเงี้ย น่าสนใจทุกตัว ถ้าเกิดว่าสนใจก็ ไปลองดูกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำแต่เราอะเรียนเป็นวิชาบังคับของวิชาโทจิตวิทยา ก็คือ General Psychology จิตวิทยาเบื้องต้น วิชานี้คือเรียนทุกอย่างเกี่ยวกับจิตวิทยาเลย ถ้าคนเรียนโทจิตวิทยามันจะเป็นวิชาบังคับ ก็เรียนแบบพื้นๆ basic นั่นแหละ แต่ว่าเนื้อหาเยอะ ก็ได้เห็นจิตวิทยาในหลาย ๆ มุมในหลาย ๆ แง่ เราว่ามันเป็นวิชาที่ดี ไว้เราจะทำคลิปแยกแนะนำเรื่อง Gen-ed ละกันเผื่อใครสนใจ มันเพราะว่าเราชอบทุกตัวเลยแบบแนะนำทุกตัวที่เรียนเลย นี่ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็สวยอยู่นะ คือที่เราขีดเส้นเนี่ย เพราะว่าเราจะเอาไหมพรมอะ วางเป็น แบบเป็นห่วงคล้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วชั้นที่2มันก็จะลงมาทับชั้นที่1มันก็จะฟูๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราอยากได้ ก็ขีดไปจริงๆความระยะห่างเนี่ยเรารู้สึกว่า แล้วแต่ถ้าอยากได้บางๆก็อาจจะห่างเยอะแบบตกข้างบนนี้ของเราก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ ฟูๆที่มันหนาๆก็ ทำตรงข้างล่างนี้ให้มันแน่นๆ ต่อไปเราจะมาทำสิ่งนี้กัน ไหมพรม เราจะมาถักไหมพรมกัน วิธีทำไม่ยากเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครถักโครเชต์เป็นก็คือถักโครเชต์แบบที่เป็นเส้นปกติ basic แต่ถ้าเกิดว่าใครทำไม่เป็นนะเดี๋ยวจะสอนนะคะ เอาไหมพรมขึ้นมา2อัน เพราะว่าเราอยากได้หนา แล้วเราก็ ปลายมันเข้ามา จากนั้นก็ม้วนไปข้างหน้าทีหนึ่งม้วนไปออกไปข้างนอกทีหนึ่งแล้วก็เอานิ้ว2นิ้วเนี่ย จับข้างใน จับไอ้เส้นยาวๆนะแล้วก็ดึง จื๊ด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 ปรับความยาวได้หมดอะจริงๆไม่ต้องปรับก็ได้ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมคือเอานิ้วสอดเข้าไปในห่วง จับข้างนอกเข้ามา แล้วก็ดึง ความแน่นถ้าก็แล้วแต่เลยอยากให้แน่นก็ดึงเยอะถ้าไม่อยากให้แน่นก็ไม่ต้องดึงเยอะ เนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆมันอาจจะยากนิดนึงนะคือเราต้องดึงไอ้เส้นข้างล่างน่ะที่ดึงเสร็จแล้วอะ เราต้องดึงมันเอาไว้ด้วยส่วนอันข้างบนเนี่ยก็ต้องพยายามอย่าให้จริงๆต้องอย่าให้ห่วงใหญ่มากอะเนาะมันจะง่ายกว่า ก็ระหว่างที่ทำก็จะเล่าต่อให้ฟัง เรื่องของคณะ เราอยู่คณะอักษรใช่ไหมปี3เพิ่งจะจบเทอม1คือสำหรับเราอะคณะเนี้ยสิ่งที่ชอบ <laughs> คณะเนี้ยสิ่งที่ชอบก็คืออาจารย์น่ารักมากเพื่อนน่ารักมากคือทุกคนมีความเข้าใจคนอื่นหลายๆคนจะมีความ emotional เหมือนเราเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอาจารย์ก็จะคอยแบบเหมือนเขาเข้าใจอะเขาก็จะคอยเป็นห่วงเป็นใยว่า นิสิตโอเคไหมคอยถามว่างานเยอะไปไหมอย่างช่วงเนี้ยโควิดใช่ไหมอาจารย์ก็จะคอยแบบ ตอนนี้วิชาไหนงานเยอะหรือเปล่าเราลดให้ไหมเลื่อนสอบให้ไหมพอถึงเวลาทำงานอะคืองานมันก็เยอะจริงนะวิชานี้คือเขียนมือหงิกตั้งแต่ปีหนึ่ง ไม่เคยเขียนเยอะขนาดนั้นแบบในข้อสอบให้เวลา3ชั่วโมงใช่ป่ะแล้วก็เขียนไปเลยค่ะเขียนไป3ชั่วโมงมือหงิกปากกา ใช้หลายด้ามอะจำได้ว่าเคยเล่าให้ฟังว่าข้อสอบวิชาซีเขียนแล้วแบบคือเราไม่ได้เขียนให้มันเยอะนะแต่ว่าเนื้อหามันเยอะและที่เราชอบเกี่ยวกับเพื่อนก็คือเพื่อนที่นี่แบบทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองอะทุกคนพร้อมที่จะ support แบบ สุดๆอะเต็มที่กับเรามากคือเรารู้สึกว่าคณะนี้อยากทำอะไรก็จะได้ทำอย่างเต็มที่จริงๆและอย่างที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือคณะนี้เด็กต่างจังหวัดเยอะมาก <laughs> แล้วก็ทุกคนไม่ได้ถือตัวนะว่าฉันเป็นเด็กกรุงเทพฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่คือทุกคนก็เป็นเพื่อนกันอะ หรือว่าเด็กภาคอินเตอร์ปาหลักอะ ก็เราก็เป็นเพื่อนกับหลายคนมากคือไม่มีคนถือตัวเลยคณะนี้แบบชอบชอบมากเรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่สามารถอยู่ได้อย่างสบายใจอะส่วนเรื่องเรียนเนี่ย เครียดนะจริงๆถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้แข่งขันนะจริงๆเพื่อนคณะนี้คือไม่มีใครมาแบบว่า บัฟกันว่าคะแนนฉันเยอะกว่าเธออะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่า เราก็รู้อยู่อะว่ามันยากแล้วมันมีคนที่ทำได้ดีคือหลายๆวิชาอิงกลุ่ม เราก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยเราได้ B นะเพื่อนได้ A บางคนได้ A A ชวนคือ A ทั้งหมด ทั้งเทอมอะไรเงี้ยแบบ บางทีมันก็กดดัน ที่ เราเห็นคนอื่นเขาทำได้แล้วเราแบบ เอ๊สรุป เราควรอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยเราต้องพัฒนาอะไรแล้วยิ่งแบบคือคณะเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่าคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้ามันมีจริงเพราะมันมีคนเทพเทพเยอะมากถึงบรรยากาศการเรียนจะเครียดแต่ว่าเพื่อนอาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกอย่างคือมันโอเคเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการเรียนที่ดี แล้วก็กิจกรรมคณะเยอะมาก ทุกอย่างเสียงสูงหมดเชื่อไหมว่าเรียนอักษรแต่เราทำกิจกรรมมาแบบหลากหลายรูปแบบมากเยอะมากแล้วยิ่งแบบถ้าเราเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการนิสิตอะ งานเยอะแบบเยอะมากกิจกรรมที่คิดกันอะก็ไม่ได้จำกัดแต่ว่าต้องเกี่ยวกับอักษรนะสมมติ อยากแข่งทำอาหารกันมันก็มีอะก็คือแข่งทำอาหารกันสนุกมากแล้วความแบบอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนแข่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนจัดแต่เราก็สนุกไปกับการเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้วิชาบังคับของคณะเราอะเยอะ เยอะอยู่นะไม่รู้คณะอื่นเยอะไหมแต่ของเราเยอะ <laughs> เขาก็จะมีวิชาบังคับของแต่ละสาขาตอนเข้ามาปีหนึ่งก็จะต้องเรียนซีเป็นอารยธรรมอารยธรรมจีนตะวันตก อินเดียไทยญี่ปุ่น ก็คือเรียนอารยธรรมเราไม่ได้เรียนให้จำเหมือนตอนสังคมตอนมัธยมนะแต่ว่าเรียนแบบว่าเข้าใจวัฒนธรรมของคนความแตกต่างเราได้เห็นมุมมองของวัฒนธรรมที่แตกต่างจากที่เราเคยเข้าใจแนวคิดประวัติศาสตร์สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยต่อไปคือวิชาของภาคไทยก็จะเรียน Use Thailand เป็นวิธีการใช้ภาษาไทยซึ่งใช้แบบที่จะได้ใช้จริงๆอ่ะเช่นการ จับใจความการตีความการพูด การ present งานแล้วก็มี ไทโพไลท์อันนี้เป็นวิชาเขียนก็จะเขียน แบบ เขียนหลายแบบนะมีเขียนสารคดีเขียนจดหมายเขียนบันทึกการประชุมเขียนสรุปความเรารู้สึกว่าเป็นวิชาที่ดีนะสนุก แต่ว่างานเยอะภูมิศาสตร์เขาจะบังคับเรียนแมนจ็อกก็จะเป็นวิชาภูมิศาสตร์แบบ เบื้องต้นละกัน <laughs> แต่เนื้อหาไม่เบื้องต้นเลยคือเรียนภูมิศาสตร์แบบภูมิศาสตร์ไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์เยอะนะแต่เข้าใจเรื่องของภูมิประเทศเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติเข้าใจ การประยุกต์ใช้ภูมิศาสตร์แบบภูมิศาสตร์มนุษย์สาขามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่แบบ เป็นวิชาที่ปังนะคะเรียนภูมิศาสตร์กับการท่องเที่ยวภูมิศาสตร์กับ culture วัฒนธรรมอะไรเงี้ยแบบ ชอบแต่ข้อสอบไม่ชอบ <laughs> ข้อสอบยากมากทุกคนแบบ มีอังกฤษก็จะเรียน3ตัวคือ Eng 1 Eng 2 แล้วก็ แปลไทยอิงอิงไทย มันจะเป็นการปูพื้นฐานภาษาอังกฤษที่แน่นมาก <laughs> เริ่มมาก็คือแบบ ใช้ tense สูงๆแล้วอะแปลก็แปลข่าว แปลสารคดี แปลบท แปลนิยาย แต่ไม่ได้เยอะนะ ก็คือเหมือนปูพื้นฐานให้เรารู้จักการแปลเอาไปทำได้ไปใช้ได้ดูว่าชอบไหมอะไรเด็กเอกอังกฤษก็จะต้องใช้ตัวนี้ในการเข้าเอก อ๋อแล้วก็มีวิชา Res Com Skill อันนี้จะเป็นวิชาที่แบบว่าจะได้ความรู้เรื่องการทำ research พวกวิธีค้นหาใน Google จะค้นหายังไงให้ได้ประสิทธิภาพ วิธีการอ้างอิง การตีความข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สนุกนะวิชานี้ได้รู้อะไรใหม่ๆแบบ Word ใช้แบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ แต่ว่าเป็นวิชาที่หลายคนก็ไม่ชอบ เพราะว่ามันเนื้อหามันเยอะอะเออ แล้วก็ปีหนึ่งจะเรียน reasoning คือวิชาการให้เหตุผล ก็จะเรียนการให้เหตุผลแบบอัตนัยนิรนัยสนุกนะ เราชอบความแบบต้องมานั่งตีความว่าข้อความเนี้ยมันเชื่อได้ไหม มัน valid ไหมอะไร แล้วก็มีวิชาให้เลือกระหว่าง general philosophy กับ Man and religion เราเลือกเรียนมนุษย์กับศาสนา ก็จะเป็นวิชาที่เอาแบบปรัชญาทางศาสนามานั่งตีความกันว่า เชื่อถือได้ไหมมานั่งคิดกันว่าที่เขาอธิบายเนี่ย หมายความว่ายังไง จะเอาเหตุผลอะไรมาสนับสนุนความเชื่อพวกนี้แบบ oh my god เป็นวิชาที่สุดยอดมากแล้วอาจารย์น่ารักมาก แล้วก็ให้เลือกระหว่าง Drama Everyday กับอีกอันหนึ่งคือ Intro Lit เราเรียน Drama ก็คือเรียนของละคร ก็ได้ดูละครได้เข้าใจละครได้เห็นองค์ประกอบของละครอะไรอย่างเงี้ย สนุกดีชอบ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Interlang Interlang เป็นของภาควิชาภาษาศาสตร์ ก็ตัวนี้ก็เรียนภาษาศาสตร์เบื้องต้นเลยแบบว่า การ สร้างเสียง การออกเสียง วิธีการอ่าน การศึกษาของภาษาศาสตร์คุยเยอะไปหมดเลยอะแต่ว่าสนุกวิชานี้คือทำให้เราได้เห็นแบบองค์ประกอบของภาษามากขึ้น ประมาณในวิชาที่เราเรียนเป็นวิชา บังคับ ก็เยอะนะ แต่เรารู้สึกสนุกกับทุกตัวเลย แต่ก็ suffer <laughs> มันยากแล้วส่วนมากจะเป็นวิชาอิงกลุ่มใช่ไหมเราก็อยากได้เกรดดีๆ เราก็ต้องแบบตั้งใจ เรื่องของคณะก็จะประมาณนี้ จริงๆ ถ้าอยากรู้ว่าคณะบรรยากาศคณะเป็นยังไงอะลองไปดูใน vlog ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ มันก็จะเป็นแบบงานต่างๆ เห็นเพื่อนเห็นบรรยากาศ แนะนำนะถ้าสมมติว่าใครกำลังแบบตัดสินใจว่าจะมาเรียนดีไหม กลัวว่าบรรยากาศจะไม่ดี กลัวว่าจะแข่งขันก่อนเราเข้าอ่ะ ก็มีคนพูดเหมือนกันว่า ที่มหาลัยนี้ที่คณะนี้มันแบบแข่งขันสูงนะ แต่ว่าพอเราเข้ามาจริงๆ คือ ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด ก็ไม่ต้องกังวลเลยเข้ามาเถอะ เดี๋ยวเราจะถักอันนี้ไปเรื่อยๆก่อน จริงๆคิดว่าน่าจะอีกนิดเดียวก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าเรามีอันเก่าที่ทำเอาไว้ อ่ะวิธีจบเอากรรไกรมาตัด ตรงห่วงนี้ ตัดไปเลย ปุ๊บพอตัดเสร็จก็ดึงไอ้เส้นยาวเนี้ยออก แล้วก็ดึงส่วนที่เราตัดขึ้นปุ๊บแค่นี้มันก็จะเป็นปมละ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะ เย็บมันเข้าไป เราได้มาเอาเข็มมานะคะ โอเค เป็นปมที่น่าเกลียด เขียวเราจะทำเขียวสลับกับสีนี้สลับกันไป ได้แล้วอันนึง นี่เสร็จแล้วหนึ่งแถวนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะสลับเป็นสีอื่นละ อันนี้คิดว่าจะเก็บไว้นี้ก่อนเผื่อมันต่อขึ้นไปได้เลย เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเอกของเราด้วย เราเรียนเอกสเปนโทจิตวิทยา คือจริงๆของคณะเราเนี่ยมีเอกเยอะมาก มีประมาณ17เอกมั้ง มีเอกภาษา มีเอกอื่นๆด้วย เช่นแบบประวัติศาสตร์ ละคร ภูมิศาสตร์อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไม่ได้แปลว่าแบบเราสอบบาลีเข้ามาเราต้องเข้าเอกเอเชียใต้เพื่อไปเรียนบาลีอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ นอกจากเอกเนี่ยมันก็จะมีวิชาโท ซึ่งสามารถโทในคณะก็ได้ เช่น บางคนเขาโทวรรณคดีเปรียบเทียบ บางทีก็โทภาษาเองด้วย โปรตุเกส ยุโรปศึกษาอะไรพวกนี้ แต่อย่างของเราอ่ะเขาเรียกว่าโทนอกคณะ ก็คือไปโทคณะอื่นเลย จะมี4คณะที่โทได้ คือเศรษฐศาสตร์นิเทศ จิตวิทยา แล้วก็รัฐศาสตร์ เราเลือกจิตวิทยาเพราะว่าจริงๆตอนที่สอบอะถ้าจำได้จากคลิปเปิดคะแนนก็คือบอกว่าเรายื่นจิตวิทยาด้วย เพราะเราสนใจ2อย่าง มันก็ไปด้วยกันได้นะ แบบว่าในอักษรมันก็เข้าใจมนุษย์ผ่านแบบ วัฒนธรรมอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แต่ในจิตวิทยาคือมันเข้าใจในแบบที่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็อินนะแบบถ้าเป็นคนชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว วิชาโทเนี่ยของจิตวิทยามันจะไม่ได้เรียนหนักเท่าเด็กจิตวิทยาในคณะของเขา เพราะว่ามันเรียนหน่วยกิตแค่18หน่วยกิตอะแต่ของเขาคือเรียนมาเยอะกว่า แล้วก็เขาจะได้เรียนพวก การทำวิจัยที่ใช้คณิตศาสตร์อะไรเงี้ยเยอะกว่า ของเราคือเรียน พื้นฐานความรู้มากกว่าทฤษฎีอะไรพวกนี้ ก็เอกของเราอะกลับมาเอกก่อนละกัน เอกของเราอะคือมีเพื่อนรุ่นหนึ่งประมาณ 40-50 คน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเอกที่ใหญ่ แต่ว่าอบอุ่นมากๆ อาจารย์น่ารัก เพื่อนน่ารัก <laughs> เคยมีเพื่อนที่เขา อาจจะมีปัญหาเรื่องการเรียนอะไรเงี้ย อาจารย์ก็จะเรียกไปคุยว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ให้ช่วยเหลือตรงไหน แล้วคือเพื่อนเองก็ช่วยกันด้วย ทุกคนแบบช่วยกันเรียนมาก เป็นเอกที่อบอุ่น แล้วก็วิชาที่เรียนอะไรเงี้ยก็มีวิชาที่หลากหลายดีแบบว่า สนุกสนาน มีวิชาพวก ฟิล์ม มีวิชาท่องเที่ยว มีวิชาที่เอาไปประยุกต์ได้เยอะอะแต่ถ้าชอบแบบวรรณกรรมก็มีให้เรียนเหมือนกัน แต่อย่างเราไม่ใช่สายนั้นก็จะไปท่องเที่ยว <laughs> วิชาบังคับของสเปนก็จะมีบังคับหลักๆเลยคือสเปน1ถึงสเปน6ตอนนี้เราเรียน1ถึง5แหละก็จะเป็นเนื้อหา grammar ทั่วไปนี่แหละแต่คือ grammar สเปนเยอะมาก ถ้าเป็นคนไม่มีพื้นอยู่แล้วก็เรียนได้เอกนี้ก็มาเริ่มเรียนใหม่ก็ไม่ได้มีใครมานั่งกดดันเรานะมีแต่เราเนี่ยแหละกดดันตัวเองกิจกรรมของเอกก็เยอะมากแบบว่ามีกิจกรรมข้างในเอกเองที่มีแบบค่ายมีจัดสัมมนาอะไรนี้แล้วก็มีกิจกรรมข้างนอกคือเอกเราอะอาจารย์จะมีแบบ connection กับพวกสถานทูตกงสุลอะไรที่เป็นของละตินของสเปนอะเยอะเขาก็จะมาชวนไปเช่นชวนไปดูหนังสเปนชวนไป กินปาเอย่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบส่วนมากเป็นทางวัฒนธรรมมากกว่าอย่างสมมติว่าเรื่องฝึกงานเงี้ยหลายๆคนก็จะกังวลเรื่องฝึกงานอาจารย์เขาก็จะให้เราอะไปคุยได้เช่นเราอยากจะไปฝึกงานที่สถานทูตก็ไปบอกเขาไว้พอมีเปิดรับสมัครเนี่ยเขาก็จะมาแจ้งแล้วเราก็ดำเนินการผ่านเขาคือเราก็ส่งเรื่องส่งอะไรไปผ่านเขานั่นแหละเอกเราจะมีอาจารย์สเปน2คนนอกนั้นก็จะเป็นอาจารย์ไทยอาจารย์สเปนของเราคืออาจารย์ดาบิดกับอาจารย์มาริโอสองคนนี้คือน่ารักมากแต่ว่าโหดมากเวลาสอบก็คือ conver แบบ พูดออกมาพูดออกมา suffer กันเลยแล้วเขาก็จะพูดว่าแบบมาเรามา suffer กัน เป็นการเรียนที่ suffer แต่ว่าถามว่าได้ไหมคืองงมากว่า ภายในเวลา ปีเดียวอะเราสามารถพูดสเปนได้ประมาณหนึ่งจากที่ถ้าเป็นภาษาอื่นอะมันใช้เวลาเยอะมากแต่นี่คือเหมือนเขาบังคับอะหลักสูตรเร่งรัดทั้ง grammar ทั้ง conver พูดได้เลยจ้า โทจิตวิทยาเป็นโทที่ สนุกนะมีวิชาบังคับก็คือ Gen Psychology ที่บอกไปว่าเป็น Gen-ed ด้วยก็จะเรียนแบบเบื้องต้นเลยว่า ความเชื่อทางจิตวิทยาเนี่ยจิตกับกายเป็นสิ่งเดียวกันไหม การเรียนรู้ของมนุษย์เป็นยังไงสมองมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เบื้องต้น แต่ตัวบังคับเลือกกับตัวเลือกเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายแบบจะเลือกเป็น จิตวิทยาพัฒนาการก็ได้จิตวิทยา สังคมมันมีหลายอันอย่างที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยก็จะมีจิตวิทยาการปรึกษาจิตวิทยาคลินิกจิตวิทยาพัฒนาการเด็กจิตวิทยาบุคลิกภาพสนุกดีแล้วอย่างแบบบางวิชาเนี่ยเขาก็จะมีบังคับให้เราได้มีประสบการณ์ทางการปรึกษาเขาก็ให้เราไปปรึกษาทางจิตมาแล้วด้วย ก็สนุกดีแล้วก็ได้เห็นได้มีประสบการณ์ใหม่ๆได้รู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยแบบพอมาเรียนทางนี้ก็คือเห็นมุมมองเหมือนมุมมองที่มองคนอะไรมันเปลี่ยนไปมากๆที่สำคัญคือพอเรียนแล้วอะเราแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใน โดยทั่วไปแล้วในทางจิตวิทยาคือมันเหมือนเป็นเป้าหมายอะเนาะว่าเราเรียนเพื่อให้เข้าใจคนอื่นในหลายๆมุมเข้าใจตัวเองในหลายๆมุมแล้วมันก็ส่งผลที่ดีต่อ เราเองความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรืออะไรพวกเนี้ยเราได้สำรวจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างวิชาบุคลิกภาพก็ได้ทำแบบทดสอบบุคลิกภาพเยอะมากมันก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นจากสิ่งที่เราเหมือนแบบอยู่ในจิตใต้สำนึกถ้าจิตวิทยาก็คือ unconscious ใช่ไหมแบบ ได้เห็นมันแล้วเราก็รู้ทันตัวเองมากขึ้นเลยอาจารย์จิตวิทยาทุกคนแบบดีต่อใจ <laughs> เขาจะมีความเข้าใจมีความ เหมือนนักจิตวิทยานั่นแหละคือแบบนุ่มนวล คอยถามตอบผิดก็ ให้ลองคิดใหม่ดูนะคะ นัวนัวนะคะอะไรอย่างนี้แบบน่ารัก <laughs> เรียนแล้วไม่เสียสุขภาพจิต ถ้าสนใจก็เรียนอักษรแล้วโทจิตวิทยาได้ แล้วแบบถ้าเรียนจิตวิทยาไปแล้วชอบอยากจะไปต่อเพื่อทำงานเนี่ยก็ไป take course ก่อนอาจจะไปเรียน college ก็ได้แล้วก็ไปเรียนปริญญาโทต่อได้เลย นี่คือเอกแล้วก็โทซึ่งจริงๆวิชาโทก็เรียนมาแค่ประมาณปีเดียวเอง เพิ่งจะได้มาเรียนตอนปี2ที่คณะจะแบบว่าแยกโทกันตอนปี2เอกก็ปี2นั่นแหละก็ดีนะการที่เราเรียนแบบ เอกสเปนในคณะแล้วก็ไปโทนอกคณะมันก็ทำให้เราได้เห็นเพื่อนได้มีเพื่อนหลายๆแบบได้ออกไปข้างนอกคณะบ้างอะไรเงี้ยโดยสรุปแล้วก็คือรู้สึกว่า ตัวมหาลัยเองคณะ แล้วก็วิชาเอกวิชาโทอะไรเงี้ยบรรยากาศดีอาจารย์น่ารักเพื่อนก็น่ารัก ไม่ได้แข่งขันเยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันจะเป็นที่เรากดดันตัวเองมากกว่าอะไรอย่างงี้ วิชาก็น่าสนใจ บรรยากาศโดยรวมก็โอเคเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปเรียนเพราะว่าน้องโควิด ก็ประมาณนี้สำหรับ3ปีที่เรียนมาส่วนอันนี้ <laughs> ที่ต้องรีบสรุปเพราะว่าต่อจากนี้จะต้องใช้สมาธิอย่างเต็มที่และไม่ไหวพูดไปแล้วก็ทำไปด้วยตาจะลายเดี๋ยวจะทำนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาอวดนะจ๊ะ เสร็จแล้วเย่หวังว่ามันจะเป็นคริสต์มาสที่ดีสำหรับทุกคน แล้วก็ต่อไปถึงปีใหม่เลยก็หวังว่ามันจะเป็นปีใหม่ที่ดีอะไรที่ผ่านมาที่มันแบบว่า อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่อยากให้เป็นก็ขอให้มันผ่านไป นี่ถ้าเกิดว่าคิดว่าทำไม่ทันก็ทำไว้เผื่อปีหน้าเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำต้นคริสต์มาสเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ทำยากขนาดนั้น แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วมันก็สวยดีแล้วเราก็แบบเอาไฟมาติดด้วยตกแต่งด้วย เอา magnet ที่เราสะสมมาติด เราว่ามันก็สวยดีนะแบบ มันได้ทำเองด้วย ชอบที่มันมีมิติของมัน แล้วเราก็แบบไม่ต้องไปซื้อต้นคริสต์มาสของจริงๆ จริงๆรู้สึกว่าปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วมาก เหมือนเพิ่งเข้ามหาลัยเลยอะนี่ก็แบบ3 ปีแล้ว ปี3แล้ว จะเปิดเทอม2อีกแล้วด้วย ยังไม่รู้ว่า จะเรียนจบแล้วโควิดจะหมดหรือยัง สำหรับปีนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาเจออะไรหลายๆอย่างได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปมากเลย จริงๆมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากเอามาแชร์ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่อีกภายในเดือนนี้แหละ เดี๋ยวมันจะออกมา คลิปนี้ก็จะมาบอกแค่นี้แหละมาอัปเดตเนาะว่า3 ปีที่เรียนมาเป็นยังไงบ้าง มันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก แล้วก็ มาใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมทำ ต้นคริสต์มาส <laughs> ก็เป็นความสุขเล็กๆที่ได้ทำเพราะว่าแบบอยู่บ้านมันไม่ได้ทำอะไรเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็ขอให้ปี 2022 ของทุกคนเป็นปีที่ดี สุขภาพแข็งแรง ใครที่กำลังจะสอบก็ขอให้สู้ๆกับการอ่านหนังสือ แล้วก็ขอให้ผลที่ออกมามันคุ้มค่ากับความพยายาม หรือว่าถ้ากำลังเครียดเหนื่อยกับการเรียนกับชีวิต ก็พักผ่อนบ้าง หาอะไรทำบ้าง เนี่ยเล็กๆน้อยๆมันบางทีมันก็มีความสุขแล้ว สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไป <laughs> ปาร์ตี้กับน้ำส้มและเจอกันคลิปหน้าจ้า รอดูเซอร์ไพรส์ด้วยนะ บ๊ายบาย